NPR บางรอนะครับ
こちらは消防団中です。火災の
น้องพ่วง บาสอเทพนี่ภาษาญี่ปุ่นมาด้วยเนี่ย เฮ้ยล็อกกี้ล็อกกี้ เนี่ย สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมขบวนรถ สายบุญ รถดำสายบุญนะครับ จัดโดยเสกแกคนทางฟ้าแล้วก็บ้านสอเทพศิวพรครับ โอ้มีรถหวอรถไซเรนนำครับเพื่อความสะดวก อ้าวสกูปปี้แต่ง โอ้โหนี่ครับ มากันยาวๆเลย แบ็คโฮครับผม130 PC 103โม่103นี่ครับอันนี้ของสอเทพ อันนี้รถสอเทพนะครับ
こちらは消防団です。ただいま乾燥注意報が発令中です。火災が発生しやすい状態となっています。
น้องพ่วง เสียงอะไรเนี่ย
どちら様も火の元には十分ご注意ください。
พาสาวญี่ปุ่นมาด้วยแน่ตรงนี้ รถเจ้าภาพคันนี้ โอ้โหรอบนี้มีมาลงโปรเปียนะเว้ย รถเสียเกล ล้างมาอย่างเลี่ยมเลยเนี่ย ข้างใน
消防隊が到着しました。これから活動を開始しますので、ご協力をお願いします。
พอจอดไหมข้างใน โอ้โห อันนี้
消防活動には危険が伴いますので、隊員の指示に従ってください。
บาสาวเทพนี่พาสาวญี่ปุ่นมาด้วยเนี่ย โอ้โหยังสวยเลยครับ แม่ลูกสหกิจ นี่ครับ NPR 105คันนี้มาทรงเดิมๆหน่อย เสียก๊อฟน้องออกัส FG พอจอดไหมเนี่ยข้างใน อันนี้รถ ทีมงานเฮียตึกนะครับ หน้ายาวเมืองราชบุรี หน้ายาวเมืองโอ่ง กระบะดำก็มาครับผม นี่ ปิกอัพดำครับโอ้โหเผาท้ายเป็นเผาท้ายเอวนะ <laughs> เสียต้นราชบุรีทักเซ็นเตอร์นะครับนี่ครับ เอาอะไรมาครับวันนี้
34
34พิมพ์34นะครับนี่ครับต้องการรถบรรทุกสวยๆนะครับมือสองไทยนะครับติดต่อที่เสียต้นได้เลยตามนี้เลย เสียงเหมือน 6BG เลย ใครยังน่าใช่บ้างเนี่ยเสียงฟ้องมาเลยโอ้โหบีโบซะด้วย 6BG โบ เฮ้ยล็อกกี้ล็อกกี้ หลังใหญ่ยังใหญ่ รถบ้านเฮียตึก อ่ะเขาก่อน เฮียตึกนะครับนี่ครับเอารถไถมา คันนี้อดีตรถด่วนนะครับอดีตรถด่วนผัก ตอนนี้นะครับ วางมือนะวางมือมาเป็นรถวิ่งท้ายล่าแทน นี่ครับ เขาเดียว รถบังรอนครับคันนี้ โอ้โหโคตรสวย จิก้า6ล้อบังรอน บอกเลยว่าสุดจัด ในย่านจอมบึงครับ พลัง 6HK คันนี้ของเฮตึกนะครับคันนี้ FTR 240ครับเกียร์วิกเตอร์คันนี้ เกียร์ M009 โอ้โหเผาท้ายฮิโน่แล้ว อันนี้หน้ายาวนะครับทีมงานเฮตึก โอ้โห กดควันใส่ด้วย อันนี้รถของเสียอาร์ม 320 320เสียงโมเดิมด้วย แปรผันด้วยครับ ติก้า320 นี่คันนี้โคตรสวย เมกาเฮ้ยซีรีส์ ทรงอย่างสวยเลยครับช่วงล่าง8น็อต โอ้โหหม้อลมสีทางเลี่ยง โคตรสวยเลยครับ กระบะสามมิตรรั้วสีไม้ ทรงสวยจริงคันนี้ทรงสวยมากเลย คันนี้ก็ซีรีส์เช่นกันครับมนัญชยามนัญชัยพวงทอง ช่วงล่าง6น็อต อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องอะไรเนี่ย
เสี่ยเฟิร์สดัมซิ่งกับมันด้วนครับ
นี่ KS โอ้สุดยอด นี่คือรุ่นพี่ของ NPR 15 นะครับ นี่ NQR นะครับคันนี้ เป็นอีกคันหนึ่งที่โคตรคลีนเลย ล้อมีเนียมหม้อลมช่างเล็กโปรเฟีย นี่ ซับนวลพกาครับ โอ้ เหมือนรถนอกเลยเนี่ย นี่ครับ น่าจะเป็น JO5E ไหม โบไปผัน รถนอกเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ยนี่คันนี้ NPR บางรอนนะครับ115บางรอน พลัง 6HK1 โหเอาเรื่องคันนี้ รถหนักวิ่งปิวเลย คันนี้โอ้โหเอาเรื่องเลยครับ ซับโตกลึง นี่ครับซีรีส์นะฮะ เครื่องคอม แล้วก็ปิดท้ายด้วย NPR คันนี้ครับ โอ้โหนี่คันนี้ บอกเลยว่าสุดจัดคันนี้ นี่เป็นไงเสียง มาฟังเสียงกันว่ากันครับของเจ้า NPR คันนี้เนาะ เสียงได้การเสียง หมดแล้วครับประมาณนี้พี่ นี่ครับ นี่คือรถดัมสไตล์ราชบุรีนะฮะ ก็จะประมาณนี้แหละ กำลังดีเลยครับสวยๆเลย แล้วก่อนฝากช่องก่อนช่องอะไรนะ
เสี่ยเฟิร์สดัมซิ่งกับมันด้วนครับ
เราอยู่ที่ไหนราชบุรีใช่ไหม
ราชบุรีโซนบ้านโป่งครับ
บ้านโป่ง
ครับ
โอเค รู้เรื่อง ปานเทวันครับตามมาข้างหลังอีก นี่คันนี้ เขาแก้ขับเอง พี่โอ๊ต ไปเลยไปเลยไปเลย เอาโอ้โหคันนี้ สีเทาลัมโบครับแลบลายสีดำ แล้วก็ ตัดกับสีน้ำเงินนิดหน่อยฮะกำลังดีเลย โอ้โห ทุกคนข้างหลังมาเพียบเลยข้างหลัง เอามาครับสายบุญ แน่นอนกันสุดๆไปเลยราชบุรีครับ <laughs> ไปได้สด ไปได้สดป้าแม่ถ่ายคลิปอยู่ บ้านปานเทวันนะครับ อ้าวเสียบิดปลาไก่ <laughs> อ้าว พี่เอเอ้าช่วงล่างไปแล้วนี่ โอ้โหคันนี้มาคู่เลยครับแล้วพี่เอครับ สวัสดีครับอ้าว <laughs> โอ้ โหสวยเลยคันนี้ น่าจะหมดประมาณนี้แหละครับ มั้งนะ